สามประเทศในหนึ่งเดียว อร่อย อร่อยมาก ข้างในเป็นฟัวกราดีงาม ล่าสุด เหม่อไปแล้ว
อยากนอนแล้วอ่ะ
ข้างบนกันนะคะ จะเป็นแบบเมืองที่ไม่วันไม่มีวันหลับไหลทุกคน เพราะว่าท้องฟ้ามันเป็นของปลอมไงมันจะสว่างกว่า
ทุกคนปุกเสียไปแบบสามร้อยเหรียญนะเศร้ามาก ไม่งั้นก็คือจะเป็นแบบนี้ แกมันเกินไปไหม โอ้ my god จะได้กินเมื่อไหร่ คนร้อนมากวันนี้แบบแดดแรงสุดๆนะคะ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel pookpcn อีกแล้วนะคะ ทริปนี้เราก็มาอยู่กันที่มาเก๊านะคะ ซึ่งปุ๊กพักที่โรงแรม The Londoner นะ คือโรงแรมดีมาก เมื่อกี้แบบถ่ายคลิปไปแล้วนิดนึง เดี๋ยวปุ๊กจะแทรกคลิปไว้ให้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องกันแล้ว ซึ่งห้องดีมาก ตอนนี้ปุ๊กอยู่ในห้องน้ำนะคะ ก็คือแบบแสงดีมากทุกคน แล้วก็ทริปนี้เรามีเพื่อนร่วมทริปหนึ่งคนนะคะ นั่นก็คือน้องมิน
สวัสดีค่ะกำลังจะหนีบผมนะ
ใช่ ก็คือมากันเหงาๆสองคน ก็คือทริปนี้จริงๆ ก็คือไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ก็แบบว่าจะกินอะไรแถวโรงแรม เพราะว่าโรงแรมปุ๊กอ่ะมันคือห้างเลยทุกคนมันจะ feel แบบเหมือนมารีนาเบย์แซนที่สิงคโปร์นะคะ ตอนนี้ก็คือแต่งตัวกันใกล้เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะลงไปถ่ายรูปข้างล่างกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทริปนี้จะพาไปไหนบ้างนะคะ ทุกคนโรงแรมนี้ก็คือแบบเลิศมาก อันนี้คือมี pillow menu ซึ่งปุ๊กอะยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ ก็คือเราอะสามารถเลือกหมอนแบบที่เราต้องการได้ และ packaging ก็คือสวย นี่นะคะ หมอนก็คือจะมีโลโก้ตัว L นะคะ ย่อมาจาก Londoner นะคะนี่ อันนี้ก็คือห้องนอนทีวีคือแบบจอใหญ่มาก ข้างล่างก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำเสียดายมากที่ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา อันนี้คือปุกพักอยู่ชั้น ยี่สิบสอง นะคะ ก็จะค่อนข้างสูงนิดนึง ก็คือจะแบบเห็นวิวด้านล่างหมดเลย
Afraid of the dark, I get lost in the thought of what I'll do with you. I'm afraid.
ทุกคนนี่นะคะ เราอยู่ที่โซนอังกฤษใช่ไหม ตรงนั้นอิตาลีจ้า อ่ะ ตัดภาพมาตรงนี้ฝรั่งเศสนะคะทุกคน สามประเทศในหนึ่งเดียว ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในร้านอาหารแล้วนะคะ แล้วก็สั่งอาหารมากินแบบค่อนข้างเยอะ มีเกี๊ยว มีแบบเป็ดปักกิ่งอะไรอย่างงี้ด้วย เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
Yeah.
I feel it when you call my name, stepping on my
ทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันคือสั่งอาหารมาเยอะมากขอชิมโฟกราได้ไหม ทุกคนอันนี้คือโฟกรา อืมอร่อยอร่อยมากข้างในเป็นฟัวกราดีงามทุกคนอันนี้คือมันเดี๋ยวเรามาชิมกัน อืมอร่อย
Oh, that face, I think you're letting me go. We don't have.
ทุกคนอร่อยมากอ่ะอันนี้มันเหมือนแบบเป็นมันแบบทอดอ่ะ feel เหมือนชุบแป้งทอดแล้วก็เหมือนเขาก็ราดซอสมาให้อร่อยมากอันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งนะคะเห็นในเมนูเขาแบบดูน่ากินมากก็เลยลองสั่งมา อืมอร่อยอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะทุกคนอันนี้คือปลานะคะแล้วก็มันเหมือนแบบราดซอสแบบเหนียวเหนียวหน่อย ทุกคนโดยรวมคือแบบดีมากเดี๋ยวกินเสร็จจะถ่ายชื่อร้านให้ดูคือมันอยู่ในเวเนเชียนเลยคือแบบดีเดี๋ยวรอดูตอนที่เป็ดปักกิ่งมาเพราะว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ
You can say it all. I don't blame you for
ทุกคนเป็ดปักกิ่งมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำการกินกันนะคะว่าเป็นยังไงนี่ทุกคนอันนี้ก็คือใส่เครื่องทุกคนกว่าจะได้กินก็คือเครื่องเยอะมาก ทุกคนเมื่อกี้ที่หายไปก็คือไปเคี้ยวอยู่จะบอกว่า อร่อยมากคือปกติเวลาที่ปุ๊กไปกินเป็ดปักกิ่งอะคือเหมือนแบบเขาจะไม่ได้มีแบบให้น้ำตาลมาอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เนี่ยเขาให้น้ำตาลมาแล้วพอกินคือมันจะแบบ มีความหวานขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วปุ๊กรู้สึกว่า มันแก้เลี่ยนอะไรเงี้ยแล้วมันอร่อยมากคือมันนัวแล้วแบบเป็ดก็คือไม่มีกลิ่นเลยดีจริงๆทุกคนอร่อยอ่ะสภาพล่าสุดนะคะ ทุกคนคือมันดีอย่างหนึ่งตรงที่พี่เขาบอกว่าถ้าผักหมดแป้งหมดซอสหมดอ่ะคือจะเติมได้ตลอดเวลาแต่ว่ายกเว้นเป็ดคือเป็ดเติมไม่ได้นะคะนอกนั้นก็คือเติมได้หมดเลยอันนี้ก็คือเหมือนแบบขอชุดผักเขาเพิ่มไปแล้ว
depression when I'm texting you a thousand times.
ล่าสุด เหม่อไปแล้ว
อยากนอนแล้วอะ
ยังเหลือเยอะอ่ะ
ทุกคนคือมันเยอะมากแบบ มันเยอะมากจริงๆแบบครึ่งตัวแบบเยอะมากอ่ะก็คือใครมามาเก๊านะคะก็แนะนำร้านนี้นะคะเดี๋ยวพี่ปุ๊กจะขึ้นชื่อร้านอาหาร
จัดไปฮะทุกคนหลังจากที่เรากินอิ่มมากๆนะคะตอนนี้เราสองคนก็
กำลังเดินไปเวเนเชียนนะคะเพื่อที่จะ
ใช่แล้ว
เดินเล่น
นี่เราก็กำลังเดินข้ามไปเวเนเชียนนะคะข้างนอกก็คือแบบประดับไฟ สวยเวอร์เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ
Get away. Get away.
ทุกคนนี่เราก็อยู่เวเนเชียนกันนะคะแล้วก็คือเสียทรัพย์ไปแล้วเรียบร้อย โลโรเพียนาทุกคนคือเจอคู่ที่ ที่แบบตามหามานานมากๆแบบอยากได้มานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอที่นี่นะคะก็เลยจัดมาเลยซีต่อไปเราไปไหนดี
เราก็จะเดิน ต่อไปเราจะไปเดินเล่นข้างบนกันนะคะ จะเป็นแบบเมืองที่ไม่วันไม่มีวันหลับไหลทุกคน เพราะว่าท้องฟ้ามันเป็นของปลอมไงมันจะสว่างตลอดเวลา
อ๋อ โอเคได้ไปจ้าเดี๋ยวถ่ายทุกคนดูว่าเป็นยังไงแล้วกลับไปเราจะ
ไปลุยกัน
unbox ให้ทุกคนดูนะคะว้าว
Get away. Get away. Get away.
นี่นะคะเมืองที่ไม่ค่อยหลับไหลเพราะว่าข้างบนเป็นท้องฟ้าอย่างงี้ทุกคน เหมือนแบบอากาศดีตลอดเวลาแต่ว่าจริงๆข้างนอกคือแบบจะสามทุ่มแล้วนะคะตอนนี้ดีงามตรงนี้ก็คือแบบมีร้านเยอะมากทุกคนมีทั้งแบบจุยซี่มีแบบหลายแบรนด์มากแล้วก็มีลัชด้วยนะคะก็คือแบบใครอยากได้ bath bomb เอาไปใส่ที่แบบอ่างน้ำโรงแรมก็คือมาซื้อที่นี่ได้มีทุกอย่างเลยมันเดินแบบต่อไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยคือเราไม่ต้องแบบเดินออกไปข้างนอกเพื่อไปเข้าอีกห้างนึงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบ connect กันหมดเลยนะคะซึ่งแบบดีมากๆนี่ทุกคนให้ดูคิวทาร์ตไข่อันนี้คือเจ้าดัง คนต่อแบบเยอะมากต่อยาวไปถึงนู่น
Get away. Get away. Anywhere you
ทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เราสองคนไปเล่นคาสิโนมาให้ทายว่าเราเสียหรือเราได้
ได้สิคะได้เงินมาแลกกลับด้วยเห็นไหม
<laughs> ทุกคนปุกเสียไปแบบสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบฮ่องกงดอลลาร์ส่วนคนนี้
ไม่ถึงไม่ถึงห้านาที
ไม่ถึงห้านาทีคือเสียแบบสองร้อยอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนะคะการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย <laughs> เด็กไม่ควรทำตามนะคะ ไม่งั้นก็คือจะเป็นแบบนี้โอ้ยทุกคนเสียไปแบบสามร้อยเหรียญนะเศร้ามากเศร้ามากทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงห้องนะคะเดี๋ยวจะไป unbox Loro Piana ย้อมใจ
Get away. I will go.
ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงห้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากหนึ่งวันที่ยาวนานก็เดี๋ยวจะมา unbox Loro Piana ให้ตามสัญญาซึ่งแบบสีเนี้ยมันเป็นสีที่ปุ๊กอะตามหามานานมากตั้งแต่ตอนอยู่เซี่ยงไฮ้นะคะแล้วก็แบบมาเจอที่นี่เนาะก็รู้สึกว่าต้องซื้อแล้วแหละแล้วก็คือราคาน้องอะค่าตัวน้องอะถูกกว่าที่แบบ pre ใน ไอ จี อะประมาณ สองพัน กว่าบาท สองพัน สามพัน เพราะว่าใน ไอ จี อะเขาขายกันประมาณแบบ สี่หมื่นหนึ่ง อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือปุ๊กอะซื้อมาประมาณสาม สามหมื่นแปดนะคะถือว่าได้ rate ที่โอเคอยู่อันนี้ก็คือ tax refund ก็คือฟรีนะถุงเขาก็จะเป็นอย่างนี้ซึ่งเขาถามปุ๊กว่าจะเอากล่องไหมปุ๊กก็เลยบอกว่าปุ๊กไม่เอากล่องเพราะว่าปุ๊กไม่เอากล่องกลับกลับอยู่แล้วนี่ข้างในก็จะเป็นถุงผ้าแบบนี้เลยนะคะมีสองอัน สวยมากๆ คือแบบ คือเหมือนมันเป็นสีเบจผสมกับสีชมพู เพราะว่าตรงตะเข็บตรงเนี้ยเห็นปะ มันเป็นสีชมพูทุกคนเนี่ยดูดิ เหมือนเรามีทั้งสีเบจสีชมพูอยู่ในตัว get ปะเนี่ยทุกคนมันสวยมาก ปุ๊กก็เลยจัดมานะคะ นี่ก็คือเป็นการเสียทรัพย์วันนี้ แล้วก็นั่นแหละวันนี้ก็คือจะจบวันแค่นี้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างเหนื่อยมาก ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือจะไปหาอะไรกิน local แล้วก็แบบจะไปกินทาร์ตไข่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกัน day two นะจ๊ะ
A few moments later.
คนสรุปก็คือยังไม่นอนนะคะ ที่เมื่อกี้บอกว่าจะไปนอนใช่ปะก็คืออาบน้ำอะไรเสร็จแล้ว แล้วก็หิวก็เลยลงไปซื้อมาม่ามากินทุกคนดู ทุกคนมันอร่อยมากแค่นั้นไม่พอ นี่นะคะ สิ่งที่เราซื้อมา แล้วก็ <laughs> คือน้องนั่งถามอยู่ตรงนี้ คือแบบน้องถามว่ามาอยู่กี่คืนหรอ เพราะเหมือนจะย้ายถิ่นฐานมาอยู่มาเก๊าแล้ว ฟินมากกินแบบมาม่าตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มอร่อยทุกคน ขอตัวไปกินนะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ของจริงนะคะ ทุกคนอันนี้วันที่สองจะมากินทาร์ตไข่แล้วดูคิว แกมันเกินไปไหม เธอดูคิวทาร์ตไข่ oh my god จะได้กินเมื่อไหร่ ทุกคนอันนี้ก็คือผ่านไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะคนเราใกล้ความจริงแล้ว ตอนนี้เราอยู่บนสะพานแล้วนะคะกำลังจะได้กินแล้ว
You can you like me? Yeah, yeah, yeah. Anywhere you wanna go.
ทุกคนหลังจากที่เราสั่งมาแล้วนะคะ อันนี้ปุ๊กก็สั่งอันนี้มาด้วยโอวัลตินเย็นจะบอกว่าอร่อยมาก อันนี้คือปุ๊กแนะนำว่าถ้าสมมติว่าใครมาควรสั่งเพราะว่ามันหวานน้อยมาก ต่อไปนะคะ เราจะมาชิมทาร์ตไข่กันทุกคนนี่น่ากินมาก ดูดิ ร้อนมากคือเขาทำแบบสดๆร้อนๆเลยนะทุกคน เฮ้ยดีจริง ไม่หวานจนเกินไปแล้วก็ไข่คือแบบคือมันไม่เหม็นนะคือมันหอมมากแล้วก็แบบแป้งก็คือมีความหอมเนยคือมันฉ่ำมากทุกคนดูดิให้ดู
อร่อยอ่ะ ไม่ได้
ทุกคนมันอร่อยอ่ะโดยรวมนะคะก็คือต่อคิวไปทั้งหมดประมาณห้าสิบนาที มันอยู่ในเวเนเชียนคือมันไม่ร้อนมันมีแอร์นะคะทุกคนกล่องละเจ็ดสิบห้ามาเก๊าดอลลาร์นะคะก็ถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่นะสามร้อยเออประมาณสามร้อยกว่าบาทถือว่าคุ้มเพราะว่าได้หกชิ้นแล้วชิ้นใหญ่มากดีงามเดี๋ยวต่อไปเราจะไป Ruin of Saint Paul นะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงเพราะว่าจะไปเดินย่อยก่อนไปกินข้าวต่อ
祝閣下旅途愉快。
ทุกคนตอนนี้เราสองคนก็อยู่ในบัสนะคะกำลังจะไป
下一站為澳門巴黎人。
Ruin of Saint Paul ซึ่ง
我們即將到達澳門喜來登大
บัสโรงแรม
เป็นบัตรที่แบบเหมือนเป็นเครือโรงแรมเขาก็จะจอดทุกโรงแรมแล้วก็ให้ลงสถานีที่ใกล้ที่สุดทุกคนซึ่งฟรีสะดวกแล้วก็แอร์เย็นนะคะ
酒店，下車時請攜帶好隨身物品。祝您旅途愉快。下一站為澳門巴黎人。
ใช
ไม่เหม็น
The shuttle bus is arriving.
่ก็คือ ดีมากตรงที่มันฟรีนะคะ
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปต่อบัสนะคะ ต้องต่อไปอีกกี่สถานีนะสิ
ต่ออีกแค่บัสอีกแค่ป้ายป้ายป้ายสองป้ายก็ถึงแล้ว
ใช่ก็คือเมื่อกี้แบบอยู่ในบัสง่วงมากหลับคู่จ้ารู้สึกว่าวันนี้ง่วงกว่าเมื่อวานอีกแบบไม่ alert เลย เดี๋ยวเราจะไปหาทำคอนเทนต์กันนะคะที่โบสถ์ก็ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วโอ้
ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วคะ
เดี๋ยวกำลังจะไป Ruin of Saint Paul นะคะ ตอนนี้ก็คือเดินอีกนิดนึงก็ใกล้ถึงแล้ว ทุกคนร้อนมาก วันนี้แบบแดดแรงสุดๆนะคะ ฟ้าก็คือเปิดหนักมาก
นี่นะคะบรรยากาศรอบๆไปเดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ
เย้
go
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ City of Dreams นะคะ ก็คือมาเดินเล่นตากแอร์แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ร้อนมาก แล้วก็ว่าจะเดินเล่นไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราก็จะเดินไปที่ เอ็ม จี เอ็ม นะทุกคน เพราะว่าคือปุ๊กก็อยากกินชานมไข่มุก ข้างในคาสิโนที่เขาจะมีแบบให้ฟรีอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเดินเล่นก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ว่าในห้าง City of Dreams มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนหลังจากที่เราออกจากเอ่อ City of Dream นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ เอ็ม จี เอ็ม นะ เพราะว่าปุ๊กจะลงไปคาสิโนอีกรอบ จะไปแก้มือจากเมื่อวาน ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เตรียมลงไปทำคอนเทนต์ที่สระว่ายน้ำเสื้อน่ารักมาก
อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นคอลเลกชันที่สองนะคะทุกคน
อันนี้นะคะ เดี๋ยวแปะร้านไว้ให้คือเสื้อแบบน่ารักมาก
ยังไม่ทันปล่อยเลยค่ะคอลเลกชันสองอาทิตย์กว่า มีคอลเลกชันสามมาแล้วค่ะทุกคน
อันนี้คอลเลคชันสามค่ะ
งงค่ะ
เยอะไปไหนก่อนทุกคน เดี๋ยวแปะร้านไว้ให้นะ ขอขายของร้านตัวเองนิดนึง จะบอกว่าเสื้อยืดน่ารักมาก ราคาดีงามนะคะ มีขายใน Shopee กับ Lazada
คุณภาพก็ด
ไปตามได้นะคะ
ี
นี่ก็เดี๋ยวจะลงไปถ่ายรูปแล้ว เพราะว่าอีกนิดนึงก็คือพระอาทิตย์ตกดิน ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ Let's go
Get away. Get away.
ทุกคนอันนี้คือมื้อดึก อันนี้คืออะโวคาโดนะคะ seasonal fruit นะคะอันนี้ทางโรงแรมมีไว้ให้ อันนี้ขนมปังได้ฟรีทุกคน
Get away.
อันนี้นะคะก็คือเช้าวันสุดท้ายของเรา อาหารเช้าน่ากินมากแบบมากๆๆๆๆๆเดี๋ยวจะมาลองชิมกันว่าจะอร่อยไหมนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไทยแล้วนะคะกำลังจะนั่งรถไปสนามบิน ซึ่งเมื่อกี้หลังจากกินข้าวอะไรเสร็จก็ลงมา check out ซึ่งที่นี่ดีมากๆ คือเราสามารถแบบทำ express check out ได้เลยแบบว่า ไม่ต้องไป check out ที่หน้าเคาน์เตอร์อีกรอบ แล้วคือปุ๊กพอ check out เสร็จก็คือแบบว่าไปเดินเล่นอะไรอย่างงี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งรถไปสนามบิน ซึ่งเป็นทริปที่สั้นมากๆ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าปุ๊กจะพาไปไหนก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ sis
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
จบคลิป
ใจเจียน <laughs>